สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ คุณตรงสเปคเขาไหมนะคะ คนที่คุณนึกถึงหรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการสื่อพลังงานของคุณและเขานะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ โอเค ขอดูตัวคุณหน่อยนะคะ คุณเป็นเช่นไรบ้างคะช่วงนี้ ขอดูตัวคุณสัก3ใบนะคะวันนี้ คุณเป็นยังไงบ้าง ราชินีไม้ใบแรกเลยนะคะ ราชาดาบ สเตรงนะคะสำหรับตัวคุณนะคะสำหรับธาตุราศีสามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวคุณนะคะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เด่นๆเลยจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ ตัวคุณนะคะ ตามหน้าไพ่คุณเป็นคนใจดีนะคะ มีความรับผิดชอบ รักความมั่นคงนะคะ แล้วก็ใส่ใจคนอื่นเก่งมากๆเลยนะคะ ภายนอกคุณจะดูนิ่งๆนะคะ แต่ข้างในนะเป็นคนที่ คิดเยอะนะคะ และรู้สึกลึกซึ้งมากๆนะคะ กับคนรอบข้างกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณนะคะมีความฝันมีเป้าหมายแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะ เวลาล้มก็ลุกได้ไวนะคะ แล้วตัวคุณนะคะเป็นคนที่ผ่านเรื่องหนักๆมาเยอะมากๆนะคะสเตรงเนี่ยช่วงนี้คุณดูนิ่งนะคะ ดูนิ่งขึ้นไม่วอกแวกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะทำอะไรคุณไม่ได้แล้วนะคะล้มยากล้มยากแล้วนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวคุณเข้มแข็งขึ้นมากๆกว่าเมื่อก่อนเลยนะคะ แล้วตัวคุณรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองที่มากขึ้นนะคะ ในบางเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะทำให้คุณร้องไห้นะคะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคุณแค่ยิ้มแล้วก็บอกว่าช่างมันเถอะนะคะ เหมือนคนที่รู้แล้วว่าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหัวใจอีกต่อไปนั่นเองนะคะ แล้วราชาดาบเนี่ย ในตอนนี้นะคะ ใครจะมาโกหกหรือเข้ามาเล่นเกมกับคุณไม่ได้แล้วนะคะ เพราะคุณอ่านออกหมดนะคะ คุณรู้ทันนะคะ ใครพูดอะไรก็ไม่หวั่นไหวง่ายๆ นั่นเองนะคะ ส่วนราชินีไม้เนี่ยคุณเป็นคนที่มั่นใจมากๆนะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะทำอะไรก็โดดเด่นไปหมดเลยนะคะ พลังงานตอนนี้ของคุณอะเหมือนกับ enjoy กับชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเริ่มกลับมาดูแลตัวเองที่มากขึ้นนะคะ กลับมาแต่งตัวดีขึ้นนะคะ มี มีไฟมีกำลังใจที่อยากจะทำสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะ ใครอยู่ใกล้คุณในตอนนี้นะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยว่าคุณดูน่าสนใจ ดูน่าดึงดูดมากๆเลยนะคะ คือความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ คุณไม่ได้พยายามเป็นใครเลยนะคะ คุณแค่เป็นตัวของตัวเองนะคะ มันก็เลยทำให้คุณมีเสน่ห์แบบธรรมชาตินั่นเองนะคะ แบบที่ไม่ต้องพยายามเลยนะคะ ก็เป็น energy ของคุณนะคะ ต่อไปเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ คุณตรงสเปคเขาไหมนะคะ คนที่คุณมาถามถึง คนที่นึกถึง หรือคนในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ขอสัก10ใบนะคะ The Fool ใบแรกเลยนะคะ2เหรียญ Nine of Pentacles นะคะ Three of Swords Queen of Cups The Empress นะคะ Temperance Nine of Wands The Emperor นะคะอะไรติดออกมา Queen of Swords นะคะ ใต้สำรับคุณได้อะไรบ้าง The World นะคะ แล้วก็9ดาบนะคะ สำหรับตัวเขาคนนี้นะคะ มีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ ถามว่าคุณตรงสเปคเขาไหมนะคะ ตามหน้าไพ่คือใช่ค่ะ แต่ไม่ทั้งหมดนะคะ เริ่มด้วย The Fool 2เหรียญแล้วก็9เหรียญนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีอิสระนะคะ มีเสน่ห์นะคะ ในแบบของตัวเองด้วยนะคะ คุณไม่เหมือนใครนะคะ คุณมีความเบาแต่แพงนะคะ ดูดีแบบสบายๆแต่ดูมีคลาสนะคะ ดูเข้าถึงง่ายแต่จริงๆแล้วเลือกคนเข้ามาในชีวิตมากๆเลยนะคะ แล้ว9เหรียญเนี่ยคือพลังของคนที่ดูมีคุณค่าในตัวเองนะคะ ถึงถ้าเป็นคนโสดที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณก็เลือกที่จะโสดเองนะคะ ไม่ใช่โสดเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาจีบนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง ดูแลตัวเองได้ดี คือมีความสุขมีความพอใจที่จะอยู่คนเดียวนั่นเองนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนมีคู่นี้บอกเลยว่าคุณน่ะในสายตาเขานะคะ คุณดูมีคุณค่ามากๆเลยนะคะ และตัวเขาน่ะชอบตรงนี้มากๆนะคะ ชอบตรงที่คุณมีคุณค่าในตัวเองนี่แหละนะคะ เพราะดูแบบดูไม่ต้องพยายามนะคะ แต่ก็น่าดึงดูดมากๆนั่นเองนะคะ แต่มี2เหรียญในบางครั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า ตัวคุณนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ หมายถึงว่าคือเปลี่ยนใจไวนะคะ และทำให้เขาน่ะไม่มั่นใจว่าจะเข้าหาคุณยังไงดีนั่นเองนะคะ เหมือนรู้สึกว่าคุณน่ารักดีนะ แต่ก็เดาไม่ออกว่าคุณคิดยังไงกันแน่นั่นเองนะคะ แล้วมี3ดาบนะคะ The Empress ราชินีถ้วยนะคะ สามดาบนี่แรงมากเลยนะคะ ตัวเขาน่ะรู้สึกว่าคุณทำให้เขาทั้งใจเต้นแล้วก็เจ็บในเวลาเดียวกันนะคะ เหมือนเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่อ่อนไหวใจดี แล้วก็เป็นคนที่จริงใจรักจริง ลึกซึ้งมากๆด้วยราชินีถ้วยนะคะ แต่ก็รู้สึกด้วยว่าถ้าเขาทำพลาดเนี่ย ตัวคุณนะคะ คือเหมือนเขารู้สึกว่าถ้าเขาทำพลาดครั้งเดียวเนี่ย คุณจะปิดใจเลยทันทีนะคะ และคุณเป็นถึง The Empress นะคะ The Empress เนี่ยมันเป็นพลังของคนที่ทั้งมีความอ่อนโยนนะคะ ทั้งมีเสน่ห์แล้วก็มีศักดิ์ศรีในคนคนเดียวกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ คือเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่สมบูรณ์แบบในตัวเองมากๆนะคะ เพราะคุณดูพร้อมทุกอย่างนี่แหละ เขาเลยรู้สึกกลัว กลัวมากๆเช่นกันนะคะ กลัวว่าจะไม่ดีพอสำหรับคุณนั่นเองนะคะ แล้วต่อด้วย Temperance กับเก้าไม้นะคะสองใบนี้เนี่ยตัวเขานะคะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ มีเหตุผลแล้วก็พยายามรักษาสมดุล รักษาความสัมพันธ์นี้ให้ออกมาดีนะคะ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย คุณก็ดูมีกำแพงนะคะ ในสายตาเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เปิดใจง่าย ๆนะคะ ถึงคุณจะดูอบอุ่น แต่คุณก็มีขอบเขตที่ชัดเจนนะคะ ว่าใครจะเข้าถึงตัวคุณได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าเขาอยากเข้าใกล้นะ แต่ก็กลัวโดนคุณปฏิเสธนั่นเองนะคะ แล้วมี The Emperor นะคะ ราชินีดาบนะคะ แล้วก็ราชินีถ้วยนะคะ ตรงนี้นะคะแสดงถึงความเป็นสองขั้วของคุณนะคะ ที่เขารับรู้ได้ชัดเจนเลยนะคะ เขาเห็นว่าคุณนะอ่อนโยนได้นะคะ แต่ก็เด็ดขาดได้เหมือนกันนะคะ คุณอาจดูเป็นคนที่ดูอบอุ่นกับคนอื่นนะคะ แต่กับเขาคุณอาจจะดูนิ่งขึ้นหรือใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นั่นเองนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่เขาน่ะให้เกียรติแล้วก็เกรงใจไปพร้อมๆกันนะคะ คุณคือคนที่ทำให้เขาอยากจริงจังนะคะ ไม่ได้มาแบบไม่กล้าเล่นด้วย ไม่กล้าพูดเล่นๆกับคุณหรือกับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ แล้วใต้สำรับนะคะ คุณได้ The World นะคะ แล้วก็เก้าดาบนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าเขาคิดว่าคุณน่ะคือทุกอย่างที่เขาตามหาเลยนะคะ The World เนี่ยคือคนที่ครบเครื่องนะคะ ครบจบในคนเดียวเลย แต่เก้าดาบก็คือความกลัว ความกังวลคิดมากในใจนะคะ เขากลัวว่าคุณจะไปได้ไกลกว่าเขานะคะ เหมือนประมาณว่า เหมือนกลัวว่าจะไม่ได้ดีพอสำหรับคุณนะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่เอื้อมถึงยากนั่นเองนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ คุณสองคนมีความเป็นคู่กันอยู่นะคะ คุณสองคนรู้ดี แล้วก็รู้สึกดี รู้สึกจริงใจต่อกันจริง ๆนะคะ มีความผูกพันทางใจที่แรงมากๆนะคะ สามดาบแล้วก็ราชินีถ้วยเนี่ยเหมือนเป็นคู่ที่รักกันมากๆเลยนะคะแต่ก็ทำให้กันเจ็บได้มากเหมือนกันนะคะเพราะต่างฝ่ายต่าง มีความคาดหวังสูงมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ Temperance 9ไม้เนี่ย มันเป็นไพ่ของคู่เวรคู่กรรมที่ต้องเยียวยากันนะคะไม่ใช่ในแง่ลบเสมอไปนะคะแต่คือคู่ที่มาช่วยสอนใจกันนะคะให้รู้จักอดทนนะคะแล้วก็รู้จักให้อภัยแล้วก็เข้าใจความแตกต่างของกันและกันนั่นเองนะคะเก้าไม้เนี่ยยังบอกอีกว่า คุณสองคนอ่ะเคยเจ็บมาก่อนนะคะก็เลยต้องระวังตัวทั้งคู่เลยนะคะ พอมันเกิดความระวังตัวทั้งคู่เนี่ย ก็เลยไม่กล้าเปิดใจเต็มที่นะคะรักกันนะคะแต่ระวังระวังมากจนบางที ก็รักแบบไม่สุดนั่นเองนะคะคือมีความระวังตัวกันทั้งคู่ก็เลยแบบว่าไม่เปิดใจหรือว่ารักกันแบบเต็มที่นะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ค่อนข้างมีอุปสรรคในเรื่องของความรู้สึกนะคะแต่คุณและเขานะคะก็มีความเป็นคู่บุญที่ชัดเจนเช่นกันนะคะคุณเป็นคนที่เข้าใจคนนะคะด้วยราชินีถ้วยนะคะส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ต้องการควบคุมสถานการณ์นะคะด้วย The Emperor นะคะไม่ค่อยแสดงออกด้วยนะคะ เป็นคนนิ่งๆเก็บความรู้สึกนะคะใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกนั่นเองนะคะมันเลยเกิดพลังที่ดึงดูดกันแบบสุดๆไปเลยนะคะแต่ก็ขัดกันได้ง่ายๆเช่นกันนะคะเพราะราชินีดาบบอกว่าตัวคุณอะไม่ใช่แค่ เด็ดขาดอย่างเดียวนะคะแต่คุณก็เป็นคนที่ไม่ใช่คนยอมคนง่ายๆนั่นเองนะคะและเขาเองอ่ะก็มีอีโก้ด้วย The Emperor นะคะ เพราะว่าตัวเขาน่ะด้วย The Emperor นะคะเขาไม่ชอบถูกควบคุมนั่นเองนะคะเลยต้องเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมก่อนที่จะมาเป็นคู่บุญนั่นเองนะคะเพราะว่าต้องเรียนรู้นะคะที่จะอ่อนโยนนะคะใส่ใจกันและกันแล้วก็เข้าใจกันและกันนะคะมากกว่าที่จะพยายามเอาชนะนั่นเองนะคะ The World กับ9ดาบเนี่ย เป็นคู่ที่มีเส้นทางร่วมกัน ในเรื่องของกรรมเก่านะคะทุกคนเคยเจอกันในอดีตนะคะหรือมีพันธะบางอย่าง ทางจิตใจนั่นเองนะคะแต่9ดาบเนี่ยมาพร้อมกับความคิดมากความกลัวนะคะแล้วก็การต่อสู้กับหัวใจความรู้สึกของตัวเองนะคะบางทีความคิดเองเออเองไม่พูดนะคะคิดไปเยอะมากๆมันก็เลยทำให้เป็นอุปสรรคหนึ่งของความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ คุณสองคนนะคะมีบางอย่างที่ยังไม่จบระหว่างกันนะคะแต่ต้องโตพอที่จะกลับมาแบบที่ไม่ทำร้ายกันอีกนั่นเองนะคะคือใช้ความเข้าใจแล้วก็การพูดตรงไปตรงมาเปิดใจยอมรับกันและกันมากขึ้นนั่นเองนะคะถ้ายอมลดกำแพงยอมรับความแตกต่างที่มีมากนะคะเพราะว่าคุณสองคน อาจจะเป็นต่างทางเรื่องของต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ มีความแตกต่างกันนะคะถ้าลดกำแพงลดตรงนี้มานะคะ ความแตกต่างคือสื่อสารกันด้วยความจริงใจเปิดใจมากขึ้นเป็นคุณสองคนจะเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ เพราะมีความเป็นคู่บุญกันอยู่นั่นเองนะคะ แล้วตามหน้าไพ่นะคะ บอกเลยว่าคุณตรงสเปคเขามากๆเลยนะคะ ทั้งหน้าตาบุคลิกภาพนะคะ ทั้งความมีเสน่ห์นะคะ ดูดีดูเบาดูเรียบง่ายแต่ดูแพงนะคะ แล้วก็มีความใจดี แล้วก็ความจริงใจอีกนะคะ เขาชอบมากๆเลยนะคะ แต่คุณก็มีด้านที่ทำให้เขากลัวนะคะ คือความนิ่งความเด็ดขาด แล้วก็ความมั่นคงของคุณที่เขารู้สึกว่ามันเอื้อมถึงยากนั่นเองนะคะ เขาก็เลยกล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณตรงสเปคเขาเลยนะคะ แต่ก็มีความกลัวความแบบ ไม่คู่ควรกับคุณอยู่ในความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ